ไทเกอร์ไทเกอร์ เอาเขาซัดเขาซัดเขาซัด เขาเปิดเขาเปิด
ใช่อ่ะ เอ้า
มันมาแล้ว เราต้องหนักจริงว่ะตรงเนี้ยจุดอยู่ด้วยศาสตร์เลย
หาย
คุณล็อบบี้คิดว่าดึงไหวไหมครับ
ไม่น่าจะครับน่าจะเยอะครับด้านล่าง
โอเคอินฟานมาด้วยจ้า
งั้น เอาเอา เอ ที เกิดเลยก็ได้ครับ เอ ที เกิดแรลลี่เลย เอ ที เกิดแรลลี่เลยครับ เอ ที มาดักยิงรถก่อน แปดสิบหมอเกิดเลยได้ครับหมอ น่าจะไม่รอด เกิดแรลลี่ให้หมดเลย
เจอแคปรอนแล้วจ้ะ
หมอหมอเกิดแถบทันปะ เอ ที เกิดแรลลี่ก็ได้ครับหมอเกิดแถบได้ไหม
จ้าจ้าระวังแท็กมีคน
โอเคโอเค
ภายในรถว่าจ่าคนหนึ่ง ว่ารถเป็นความนาน
สวยครับสวย นอนอยู่นอนอยู่อ่าทางสองศูนย์สองเก้าหกนอนอยู่ ดาวครับดาวดาวดาว เอ ที เล่นเกิดแรลลี่กันหมดเลยนะเดี๋ยวหมอมาเล่นแฮปกับผมก่อนได้ไหม
เห็นครับเห็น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  มันสโมกมันสโมก เฮ้ยเฮียอะไรวะ
นั่นเขาไม่ช่วยทีเลยก็ได้ครับ แฮปได้เรื่องเคลียร์
ตัวอยู่ในหมู่บ้านกับเราเด้อ
เฮ้ยผมโดนผมโดนอยู่อยู่ตรงข้ามบ้านเลย บ้านเราเนี่ยแหละ
บ้านแดงเหรอ
บ้านเราเนี่ยแหละอยู่หลังหลังคุณอ่ะ
ล้างผมเหรอ
คนละฝั่งอ่ะคนละฝั่งครับคนละฝั่ง ไอ้ทิศสองสองเจ็ดอ่ะ อ๋อขอบคุณครับหมอ
อ๋อ
ใครมานะครับมามีให้สองตำแหน่งนะครับก็คือไปเล่นกับ เอ ที ได้นะครับดักอินฟานกับดักรถแล้วก็ ใครอยากเล่นแฮปมาเกิดแฮปได้นะครับตอนนี้ใจอยู่แฮป มีอินฟานเข้าแฮป
ต้องยิงแล้ว
เอ ที ผมอยากให้ผ่านกันเติมของนะใครของหมดลองวิ่งมาเติม
โอเคโอเคยิงเช็คยิงเช็คยิงเช็ค
เอ่อ เอ ที ครับอ่า infantry เข้าทางนี้นะ infantry เข้าทางนี้ squad หนึ่งนะครับเขาแจ้งมา ระวังนะ เอ ที เข้าภาพ
เฮีย
มาเนี่ย ไปจ้าขอเกิด HAB ก่อนจ้าไปสร้างแอมอ สองมาเลยสองมาเลยเลยจ้าเกิด HAB ไปสร้าง ammo ให้ก่อนขอดักมาละ
เฮีย
รอดใช่ไหมครับรอด จะบอก เอามาใกล้มากแล้ว
เชี่ยมาตอนไหนวะ
ammo มีอะไรนะครับให้ผมนะพ่อไปเติม ammo ก่อนนะ
ผมเนี่ย
ใช่ใช่เหมือนเหมือนจากตรงที่ผม mark ครับมุม mark ผมจะเป็น HAB
เสียงเหมือนเอบ้ามาเลย ใช่ไม่ใช่ มีรถมาแน่นอน
แต่เกินละ ป้อมเปิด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  อินไฟเขายึดธงอยู่นะ
จะบอกวอต้าหยุดยิงได้ไหมครับพอดีมันไม่มีศัตรูแถวนี้มีแต่พวกเรา
โอเคครับ
ไหนวะเนี่ย
จับ
โอ้ย
เหมือนจะไม่ใช่ของเรานะมอต้า เอาของเขาเป็น
เหี้ยเอ้ย ใครให้ลูกได้บ้างครับ มีให้ลูกได้ปะ
มันมาอีกแล้ว
แต่ปักที่มาแล้วนะ
เหี้ย
เพื่อนขอเพื่อนขอ
โอ้ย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 
จะได้ให้
เอทีเอทีจัดการ
โอ้ยภาพภาพมา
โอ้
ดีให้ ตอนสมองเลยนะแฟนขอตรงนั้นเจอวิ่งเข้ามา
หนีไปไหนแล้ววะ
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย
มีคนโดนมาแมนปะ
ทางแรงยิงมาจากทางเซาอีส
ผมช่วยไม่ได้นะไม่มียาแล้ว ไม่ลูกไม่มีเลย
อินฟันบุกมาเริ่ม อินฟันจับเลย
โอ้โห โอ้โหเฮียเลือด หมอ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 ช่วยด้วยครับหมอ
อินฟันเข้าตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยหมวกแดงเลยหมวกแดงเยอะ
ครับผมครับ
ทำแฮปแล้วแน่
ถ้าตรงนี้ไหวแฮกไม่แตกเราน่าจะวัดได้อยู่อ่ะสามสิบเอ็ด
มีของเติมแฮปหน่อยอะจ้า
ได้ครับได้ได้
เอ้ย เอ้ย
คอมมานมาแล้ว
แล้วจะจะไม่ไม่มีลูกเหลือเลยครับ
มีกำลังมาส่งครับสะพายกำลัง อ่าเรียบร้อยครับสะพายมาส่งแล้วครับมามาเติมของได้
เอาเลย
เราใครที่คิดว่าเกิดไม่ได้แน่ๆก็ เกิดหักต่อเลยนะรอ ticket เหลือเยอะกว่าเขา มาทางนี้เริ่มเทียนเลยนะ จะอยู่สะพาน รถถังมาครับสะพานจะ
โอ้
เดี๋ยวมันร้อยข้ามสะพาน เอ๊ะปาล์มข้ามสะพานไปแล้ว
เอาไหมอ่ะ
เคมาเคมา ขอสควอตหนึ่ง
อยู่ข้างหน้าเรานี่เลยเนี่ย เอส อี เมื่อกี้มีเสียงปืนอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
เห็นแล้ว
ขึ้นมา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  ขึ้นได้ไหม
ไปเลยจ้าไปเลย
มาขึ้นขึ้นมา
ขึ้นมาเยอะเผื่อเผื่อผมโดนสอย
ขึ้นได้กี่คนขึ้นได้กี่คน
เยอะอยู่เยอะอยู่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไม่สวยเหมือนจะได้เยอะนะ ไม่ไม่ไม่นี่เลือดก่อนเหรอ
เออใช่ผมลืมเลยเมื่อกี้มันโดนยิงอยู่เลย
ลงลงลงไปหลังเลือดหลังรถก่อนนะครับ
สักครู่นะครับปั๊มเลือดแบบ
ครับ
เฮ้ย
ป้าป้าป้า
สักครู่ไม่ได้แล้วแหละสักครู่ไม่ได้แล้วแหละ เข้าธงเลยไหม อยู่เดียว
โอ้ไหวก็เอา
อ๋อขึ้นไม่ไหว
รถไม่มีแรง
เดี๋ยวมีเคลื่อนที่ ไปธงนะเคลื่อนมาจากทางเซาเวสบนเขา
ไปครับ
ดูให้
มันอยู่ไหนวะ
โอเคครับ
ก่อนนิดนึง เออหนีกันหนีกัน
เป็นฟ้า
ไม่น่าจะปลอดติดมากๆที่
ต้นไม้ต้นไม้ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เอออย่างเงี้ยแหละยิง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 
ขึ้นปืนขึ้นปืนสวย
สวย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 มากสวยมาก
จ่าขอโทษนะแต่จ่าทำได้แค่นี้ละ เกิดแหบไปก็ได้ครับไปได้
การไว้ก่อนเนาะ
Reload reload reload
ผมเห็นจ่ามีกระสุนเต็มตัวตลอดเวลา
พร้อมมาพร้อม เฮ้ย
ไม่ฟังข้างหน้า
เราบอดเจ็ตน่าจะเป็นแฮปแล้ว ช้าก็เร็ว แต่
แต่ อ๋อ เราขอ confirm แป๊บหนึ่งนะครับ
อีฟ้าข้างหน้าอีฟ้าข้างหน้า
เรายึดธงนี้ได้เราก็ชนะนี่เกมเราเยอะกว่าอยู่แล้ว
จริง
รถที่ขับโคตรยากเลย แรงก็ไม่มีแม่ง ระวังโดนเพื่อนระวังโดนเพื่อนนะยิงเพื่อนไปหน่อยยิงเพื่อนหน่อย
Sorry เพื่อน sorry sorry
เปิดเหรอ ดาวปะดาวปะ
ดาวครับดาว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 
อ่าลงไปหนึ่งคนหนึ่งครับเดี๋ยวผมยังไงก็ได้อยู่ป้อมไปอยู่ป้อมไปอยู่ป้อมไป
จ่าไม่ต้องลงผมช่วยเองจ่า
โอเคครับ
หันรถหันรถทางซ้ายหน่อยอยู่ด้านหน้าเลยเฮสองสองศูนย์ห้านอนอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอ้มันไม่มีแรงกันดิตอนเนี้ย อ่ะ อินฟันเยอะนะ
เห็นตัวขวาปะ
ทางจ่าเหรอ
ใช่ใช่ตรงรถจ่าเลย
นี่นี่อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้ต้นไม้ สวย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 
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ หน้าแหกไปเซ
สวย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 
สวยมากสวยมากสวยมาก
กระสุนจะหมดจ้ะ
มีอยู่ครับมีอยู่เหลือเยอะอยู่ของผมนะ
จะได้หา repair
เคลียร์แล้วครับสินค้าตรงนี้
ถ้าเห็นจ่าไม่เห็นบอกนะเพราะว่ามัน มองยากมาก
เอาแล้ว
เอาไหม เอาแล้ว เอาแล้ว เราจะลงแล้ว ลงก่อนก็ได้เดี๋ยวจ่าให้กระสุน
ของแท้ของแท้ โอ้
ผมไม่มีขนาดชนให้ได้เลยวะ
ทางเวททางเวททางเวท ทางเวททางเวทได้ทางเวทเลย
อันนี้ cover นะ
ดีนะมันไม่ลงปืนใหญ่ในธง
นี่ไงโดนเลย ดาวสองตัว ทางทางเวทเวท
โอ้ เรียบร้อย
อืม